เดินหน้าปฏิรูป
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามการทำงานของผู้ใหญ่บ้านพร้อมทั้งชุดคุ้มครองหมู่บ้านหรือชรบทั้งหมดค่ะซึ่งพวกเขานะคะได้มีการแบ่งหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายใต้แผนงานของหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองค่ะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง กอ.รมนที่พึ่งของประชาชน น้ำตกผาน้ำหยดถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ผู้คนสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ แต่ควรแจ้งทางชุมชนให้ทราบก่อน เนื่องจากบริเวณทางเข้านั้นยังต้องระวังช้างและสัตว์ป่าที่อาจลงมาหากินใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งชาวบ้านผาน้ำหยดทราบดีว่ากระแสการท่องเที่ยวแนวธรรมชาตินั้นกำลังมาแรง ซึ่งนอกจากการเปิดจุดรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวน้ำตกแล้ว ยังมีแนวคิดที่จะเปิดจุดกางเต็นท์บริเวณอ่างเก็บน้ำ ซึ่งเป็นการจัดการร่วมกันของคนในชุมชนในการบริหารจัดการ และดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวครับ
อันนี้เรื่องเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับของบ้านเขาแก้วเนี่ยเป็นการเดินเที่ยวบนสันเขามีถ้ำนะครับเอ่อและเดินไปตามสันเขาเนี่ยก็จะเดินเท้าใช้เวลาประมาณ สามวันสองคืนเดินขึ้นไปวันแรกไปค้างแล้วก็วันที่สองเดินเท้าต่อแล้วก็ไปค้างวันที่สามก็จะเดินลงมานะครับชุมชนบ้านเขาแก้ว ก็อยู่ห่างชุมชนเราประมาณสักห้ากิโลถึงสิบกิโลประมาณนี้ในการที่ว่าจะขึ้นไปเที่ยวนั้นต้องเดินเท้าขึ้นไป หมู่แปดนั้นก็จะมีเรื่องของ พื้นที่ เป็นอ่างเก็บน้ำ ห้วยสามเขานะครับ ก็จะมี เนินเขาอยู่ที่ริมอ่างเหมาะสำหรับกางเต็นท์เพื่อดูวิวดูธรรมชาติในเรื่องน้ำ นะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้ ได้สำคัญสุดเลยชุมชนเราเนี่ยอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีสัตว์ป่าก็คือช้างลงมาพื้นที่บางครั้งเนี่ยก็ต้องอาศัยกำลังของชลบชุดรักษาปลอดภัยเนี่ยความปลอดภัยเนี่ย ไปไปช่วย มา ไล่ช้างโดยจุดลูกโป้งเสียงดังเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาร่วมโดยเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยมีกำลังน้อยคนในชุมชนเราเนี่ย ชลบชุดรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็จะออกไปร่วม ก็จะจัดเวรออกไปร่วมครั้งละ สามคนห้าคนอะไรแบบเนี้ย เเวียนเวียนกันไปช้างบางครั้งก็จะมา ถ้าโชคดีก็มาคืนเดียวกลับนะครับบางครั้งก็มาเป็นสัปดาห์ก็มีนะครับ แต่ก็จะมาเดินอยู่ตามชายเขาตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบก็คือชาวบ้านเนี่ย ที่ทำการเกษตรอยู่ชายเขาเนี่ยก็อาจจะมีโดนทำลายบ้าง แต่ด้วยด้วยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆก็ของอุทยานโดยมีการติดกล้อง หรือมีสายกันไว้ว่าเวลาช้างเดินมาชนเนี่ยสัญญาณมันดังร้องขึ้นมาก็ อุทยานก็จะ จุดลูกโป้งอะไรแบบนี้ชาวบ้านก็จะทราบแล้วว่าเออช้างลงมาตอนนี้ห้าทุ่มเที่ยงคืนเงี้ยพอคืนต่อไปก็จะวางแผนประชุมเอาชลบเข้าไปร่วมกับอุทยาน จุดรวมชลบหรือหรือหรืออุทยานเนี่ยก็จะมารวมกันที่ศาลาหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
นอกจากการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวแล้ว การดูแลความสงบเรียบร้อยของคนในชุมชน ก็เป็นสิ่งที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านผาน้ำหยดแห่งนี้ แบ่งหน้าที่กันดูแลครับ
ตอนนี้ของเรามีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นาย นะครับคุ้มหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหกนายนะครับแบ่งเป็นสี่คุ้มก็จะ เบื้องต้น หลักๆก็จะเป็นผู้นำชุมชนเป็นหัวหน้าสายก็โดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็สามอีกหนึ่งอีกหนึ่งคุ้มก็จะเป็นอาสาสมัครเอ่อของตำรวจชุมชนนะครับก็ประสานงานกันได้ดีเรื่องเรื่องความปลอดภัยการที่จะเป็นหมู่บ้านอพปเนี่ยมันจะต้องมีแผนงานจากจังหวัด เออมาสอบถามผู้ใหญ่ เออมีความต้องการไหมพึงพอไหมหรือเขามีโควต้าในการจัดทำหมู่บ้านเรื่องรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยปีหนึ่งกี่พื้นที่แต่เขาก็จะเล็งเห็นถึง ถึงความปลอดภัยหรือว่าสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนก็จะเน้นหมู่บ้านที่อยู่กับติดชายแดนนะครับ ในในในหมู่สิบสี่ในอดีตเคยเป็นหมู่บ้านอปร่วมกับหมู่แปดบ้านหุบเฉลาอย่างตอนนี้ที่เรามีได้การรับอบรมจากกอรมนจังหวัดเนี่ยที่มาฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านอปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามีความเข้มแข็งและสามารถดูแลตัวเองได้โดยถามว่าถ้าเรายังขึ้นกับหมู่อื่นเนี่ยเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านอำนาจในเรื่องการดูแลความปลอดภัยนั้นไม่เหมือนหมู่บ้านชลบครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเราขึ้นกับหมู่อื่นเนี่ยเขาไม่ทราบถึงปัญหาหรือว่า เหตุการณ์ที่ควรเฝ้าระวังหรือเรื่องใดควรจะป้องปรามอย่างถ้าหากว่าเรามีชลบดูแลความปลอดภัยหมู่บ้านของเราเองเนี่ย เราสามารถที่จะ เห็นว่าอะไรควรไม่ควรเราก็เรียกหัวหน้าแต่ละสายแต่ละคุ้มมาคุยกันเรื่องใดที่เราจะต้องป้องปรามเรื่องใดที่เราก็ต้องทำร่วมกัน คนเราถ้ารอให้เกิดเหตุแล้วอ่ะ มันมันยากที่จะระงับหรือจะแก้ไขแต่เห็นท่าไม่ดีเราป้องปรามเหตุไม่เกิดอันนั้นทำบ่อยๆทำอยู่ประจำ แล้วเขาจะมองว่าเออหมู่บ้านเนี้ยเขาเฝ้าระวังเขาไม่กล้าที่จะเข้ามายุ่งนะอะไรประมาณนี้จึงเป็นที่มาว่า หัวไฟหรือไดลักไดปันน้ำไดดูบน้ำเนี่ยไม่ต้องไปเฝ้าแล้วก็ไม่เคยหาย เพราะเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
ก็บ่อยครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณสักสามสี่ครั้งนะครับ เพื่อก็ดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านกันพวกลักเล็กขโมยน้อย ก็เราก็ประชาสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ เข้าไปพูดคุยด้วยว่าเกิดถ้ามีอะไรก็ให้แจ้งชลบแล้วเราพวกเราก็จะเข้าไปช่วย ให้ทันเหตุการณ์ครับ ก็แบ่งกันเป็นโซนๆไปนะครับ ประมาณห้าคนนะครับ ถ้ากลางคืนก็เราจะไปแล้วช่วงกลางคืนเราก็จะ มีการที่ว่าขับรถไปพาชลบไปตรวจตามดูตามพืชไร่ด้วยกันขโมย เพราะพื้นที่เรานี่ มันก็อยู่กันมามันก็ไม่มีนะครับ ก็นี่ก็กลัวว่า เครื่องสูบน้ำตัวหนึ่งมันก็ต้องหลายหมื่นป้องปรามไว้ก่อนครับ ถ้าเกิดเราก็จะใช้ ส่วนมากเราก็จะขั้นแรกเราก็จะจุดลูกป้องไปก่อน ชาวบ้านรู้ก็ ไม่ต้องตกใจชุดชลบ ปฏิบัติหน้าที่ครับ
ก็จะตั้งจัดตั้งกลุ่มมาแล้วก็นัดนัดวันวันเวลาแล้วก็มาคอยตรวจตาว่า ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่เปลี่ยนไปจากที่เราเคยเคยมาค่ะโดยปกติถ้าว่า แต่งชุดแต่งอะไรเงี้ยก็จะ เดือนหนึ่งก็สองครั้งแต่ว่าโดยปกติก็จะมาแบบชุดธรรมดามาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะจริงๆทีแรกอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องต้องมาคอยถามคอยอะไรเงี้ยพอเราอยู่ไปอยู่ไปเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าเออมันมันมีเหตุการณ์ลักเล็กขโมยน้อยจากหมู่บ้านใกล้เคียงอะไรเงี้ยเราก็คือมาให้ความมั่นใจว่าเอออยู่ในชุมชนเรา ก็มีความปลอดภัยได้เหมือนกันค่ะโซนของฝั่งเนี้ยจะจะเป็นแบบ มีปลูกพืชล้มลุกพวกถั่วฝักยาวมะเขือยาวอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็จะมีหายบ้างก็ ก็คอยจะออกลาดตระเวนประจำ
สำหรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่เขากระปุกนั้น ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเขากระปุก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบอ่างพวง ในลักษณะที่มีการนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณมาก สู่อ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้อย ซึ่งแนวพระราชดำรินี้จะก่อเกิดการเชื่อมโยงกันในการบริหารจัดการน้ำของประชาชน เพื่อการใช้ประโยชน์ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันครับ
เออจริงๆชลบเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของเบื้องต้นก็ความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับในเรื่องการ เอ่อดูแลในเรื่องของ นักท่องเที่ยวที่เดินเท้าเข้าไปในเรื่องของน้ำตกผาน้ำหยดนี่นะก็จะให้ความรู้ เอออะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อย่างเช่น ห้ามเก็บกล้วยไม้ออกมาจากป่าหรือแม้กระทั่งก้อนหินแนะนำให้นักท่องเที่ยวรู้จักเรื่องต้น ต้นไม้ชื่ออะไรบ้างในป่านะครับคนมานั้นนักท่องเที่ยวมีหลายกลุ่มบางกลุ่มก็นักท่องเที่ยวจริงๆที่บางกลุ่มนี่ก็จะศึกษารู้จักต้นไม้บางกลุ่มก็ เที่ยวผิวเผินอาจจะไม่รู้จักก็จะได้รับความรู้จากชลบ ในชุมชนของเราเบื้องต้นนะครับเป็นก็ก็ประมาณนี้ในเรื่องของการดูแลเรื่อง พานักท่องเที่ยวเข้าไปในชุมชน แล้วก็เน้นเน้นในเรื่องชุมชนของเราเนี่ยเที่ยวทำทำน้ำตกเนี่ย มาห้าปี ก็เน้นในเรื่องความสะอาดแล้วก็ธรรมชาติเมื่อ ชลบของเรานำนักท่องเที่ยวขึ้นไปเนี่ยก็ให้ความรู้แล้วก็เก็บทำความสะอาดลงมาขยะเนี่ยเราไม่ให้นำอาหารให้ขึ้นไปทานบนนู้นเอาไปได้แต่น้ำ แต่บางทีก็มีเล็ดลอดเที่ยวไปแอบไปซ่อนอย่างเงี้ย หนึ่งสัปดาห์เราก็จัดเวรยามขึ้นไปตรวจ ในเรื่องเก็บขวดพลาสติกขวดน้ำอะไรเนี่ยลงมาเพื่อให้ รักษาทรัพยากรไว้ให้คงเดิมครับผม
จากการแบ่งหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในการกระจายกำลังกันไปยังจุดต่างๆนั้นทำให้ประชาชนเกิดความอุ่นใจ ซึ่งชรบทุกนายที่เป็นลูกหลานของคนในชุมชนก็ยินดีที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจครับ
เราเปิดให้เที่ยวแต่กลางวันมันก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะเราเปิดเราอยู่กับ ของไอ้วิสาหกิจชุมชนด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานด้วยของกลางวันเนี่ยถ้าเกิดเขาไปเที่ยวน้ำตกเขาไปโดนน้ำตกเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปคอยห้ามปรามว่าคุณอย่าไปทำนะตรงนี้มันอันตรายอะไรเงี้ยครับอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบว่า เราเอาเพื่อนบ้านทำรั้วครับบ้านที่เขาอยู่ตรงนี้ ด้านตรงนี้เขามีคนแก่อยู่เขาก็อยู่ทางนี้ก็ลานค้าเขาก็จะมองให้เราดูตลอดเวลา พวกชลบก็จะถามมาคอยถามว่าท่านเป็นไงมั่งอะไรมั่งก็ครับเข้มแข็งมากครับถ้ามีอะไรก็ แบบว่าให้สมัยนี้มันยุคโทรศัพท์นะครับก็ให้โทรได้เลยครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ป้าคุณป้าขายของเนี่ยเกิดถ้ามี ใครมาหยิบของของคุณป้าไปเดินแล้วก็ไม่จ่ายตังค์เนี่ย ก็ขอให้คุณป้าแจ้งชลบชลบเราก็จะติดตาม ให้ครับแล้วก็ประสานประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจัดการให้ครับจะดูแลความเรียบร้อยในหมู่บ้านของเราเนี่ย
ก็ให้คอยดูแลดูเรื่องว่าเออมีบุคคลแปลกหน้าเข้ามาในชุมชนเราไหมมีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะให้ความรู้เขาว่า เออ เราจะแนะนำนักท่องเที่ยวยังไงแล้วก็คอยสอดส่องเหมือนเป็นหูเป็นตาแทนคนในชุมชนด้วยอะค่ะว่าเอ้ยวันนี้มี นักท่องเที่ยวมานะอะไรอย่างเงี้ยคนในชุมชนมีความสามัคคีกันค่ะคืออยู่กันเป็นแบบพี่น้องนะคะแล้วก็เออพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ
เขาเรียกว่าชุมชนเข้มแข็งที่ว่ามีชลบหรือ คณะกรรมการหรือชาวบ้านให้ความร่วมมือเนี่ย มัน ย่อมดีกว่าที่เราจะต้องรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่ใช่หมายความว่าเจ้าหน้าที่ไม่สำคัญนะครับเจ้าหน้าที่ก็สำคัญในเรื่องที่หนักหนาเหลือบาฟ้าแหลงกว่าที่ชุมชนจะรับมือได้ แต่ก่อนที่จะถึงเจ้าหน้าที่นะถ้าหากว่าชุมชนมี การดูแลช่วยเหลือก็สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนแล้วก็แบ่งภาระเบาบางให้กับเจ้าหน้าที่ที่ว่าชุมชนเนี่ยสร้างความเข้มแข็งมี ชลบ ชุดรักษาความปลอดภัยหรือ หรือมีคณะกรรมการหมู่บ้านให้ความร่วมมือ มันก็เป็นการดูแลเฝ้าระวังตัวเองเบื้องต้น เป็นข้อได้เปรียบกับชุมชนอื่นหรือชุมชนอื่นเขาก็มีเหมือนเรานี่มันมันก็จะเป็นแนวทางให้การพัฒนาหมู่บ้านไปได้ง่ายแนวทางเดียวกันนะครับไม่ว่าจะสร้างถนนหนทางหรือว่าเรื่องประปาไฟฟ้าทุกเรื่องแหละเมื่อชาวบ้านเดือดร้อน เราคนในชุมชน ร่วมมือกันก็ต้องได้รับการแก้ไขก็อยู่กันอย่างอบอุ่นและมีความสุขแต่การที่และก็บวกกับที่เรามีชลบที่จะเออเหมือนเหมือนเป็นอะไรเฝ้าระวัง การมีชลบไม่ได้ต้องเกิดเหตุแล้วถึงตั้งนะเป็นการตั้งสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านและก็เป็นการเฝ้าระวังให้พี่น้อง คนในชุมชนรู้สึกถึงความปลอดภัยการดำรงชีวิตครับ
เนื่องจากการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเองตามโครงการฝึกอบรมการจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาและป้องกันตนเองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรีฝึกอบรมชาวบ้านในหมู่บ้านอพปให้มีจิตสำนึกด้านความมั่นคงและให้ความร่วมมือในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งมีความรักในถิ่นฐานที่อยู่ของตนเองเห็นประโยชน์ของชาติและส่วนรวมเป็นที่ตั้งมีความจงรักภักดีเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันหลักของชาติผลการดำเนินกิจกรรมฝึกอบรมประกอบทั้งวิชาการและฝึกปฏิบัติเรียนรู้บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้านอพปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอบรมความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและป้องกันตนเองในการแก้ไขปัญหาต่างๆตามแผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติโดยการจัดตั้งเครือข่ายข่าวภาคประชาชนแจ้งข่าวสารข้อมูลภัยคุกคามความมั่นคงทุกรูปแบบเสริมสร้างตำบลมั่นคงปลอดภัย
สำหรับมูลเหตุของการคัดเลือกหมู่บ้านที่ทำการฝึกอพป ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราได้ร่วมกับท่านนายอำเภอท่ายาง แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่สำรวจหมู่บ้านในอำเภอท่ายางนะครับจนได้หมู่บ้านผาน้ำหยดหมู่ที่สิบสี่ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แยกการปกครองขึ้นมาใหม่ ถูกต้องตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับประการที่หนึ่งประการที่สองเป็นความต้องการของ ผู้นำชุมชนและก็พี่น้องประชาชนราษฎรในพื้นที่นะครับ ต้องการที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับหมู่บ้านพัฒนาคนพัฒนาพื้นที่สร้างภูมิคุ้มกันอีกอย่างหนึ่งหมู่บ้านนี้อยู่ติดกับเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ มีปัญหาเรื่องของการบุกรุกที่ เรื่องของปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติดแล้วก็ปัญหา คุกคามรูปแบบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการฝึกอพปในครั้งนี้เราจึงเลือกหมู่บ้านนี้ขึ้นมาเกิดจากความต้องการของพี่น้องประชาชน และเป็นความมุ่งหวังที่จะพัฒนาบ้านพัฒนาคนพัฒนาฐานที่เพื่อบูรณาการสู่สร้างความเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดตั้งหมู่บ้านชรบนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในเบื้องต้น ดูแลกันในเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะไปพึ่งในส่วนของภาครัฐได้ลงมาดูแลตัวเองนะครับนี่คือพื้นที่ที่เราได้เลือกมาเกิดจากความต้องการของ พื้นที่อย่างแท้จริงครับ
คุณผู้ชมคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งมีหน้าที่ในการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเองตามโครงการฝึกอบรมการจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาและป้องกันตนเองหรืออพปให้กับหมู่บ้านตามแนวชายแดนและหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ความมั่นคงทั่วประเทศค่ะก็จะต้องมีการจัดอบรมและสร้างความเข้าใจถึงขั้นตอนในการทำงานของชุดคุ้มครองหมู่บ้านและจัดให้มีคณะกรรมการของหมู่บ้านค่ะในการทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนองคาพยพหรือการมีส่วนร่วมของตนเองต่อไปตามบริบทของพื้นที่ค่ะซึ่งในกรณีหมู่บ้านผาน้ำหยดแห่งนี้นะคะก็ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านนั้นมีความตื่นตัวในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวผ่านการมีส่วนร่วมของทุกคนค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการเดินหน้าปฏิรูปที่เราได้นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้โดยดูช่องห้ากดเลขห้าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป